สวัสดีค่ะพบกับ yingyui panida เช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาแต่งหน้าแบบชิลๆตามสไตล์ธรรมดา เอาเป็นว่าลุกไปรับลูกที่โรงเรียนแล้วกัน รู้สึกว่าน่าจะบานขึ้น ก็จะพัฒนาไปตามระดับขั้นตอนนะคะ ตามวิวัฒนาการของหญิงยุ้ยนะคะ ก็จะเป็นเช่นเคยอะโลเวล่าเช่นเคย ชิลๆธรรมดา แต่งหน้าธรรมดาในชีวิตประจำวันก็จะเป็นอะโลเวล่าค่ะ กล้องก็จะใสขึ้น <laughs> ตามประสบการณ์ชีวิตนะคะ อาจจะมีแบบนิดนึงนิดนึงเพราะว่าจะมีรอยแตกอยู่อะโลเวล่าค่ะ หน้าเริ่มใสขึ้น จากตัวนี้หรือเปล่า แค่หน้าโทรมมาสั่น น่าจะบวมๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะตื่นหรือเปล่า นี่แอบทาไปแล้วนิดนึง ไม่หมด ชอบตรงนี้ เปียก ขาวขึ้นจริงอ่ะ แขนจะดำๆ ขาวจริง ที่ของเรากันบ้างค่ะใช้แปรงนะคะเดี๋ยวเราที่บ้านนี้ นี่น่าสนนะไม่ได้ใช้แอปเลยนะ ขอให้เราใช้แป้งปัดกันแป้ง เป็นวงกลม ปัดเป็นวงกลม ตึ้งตึ้งตึ้ง ความจริงต้องใช้แป้งหัวตัดแป้งหัวตัด ใช้กับรองพื้นได้กับแป้งได้หรือแป้งกลมๆวิ้งวิ้งฟุ้งฟุ้ง ติ๊ก ทำอย่างนี้ค่ะจิ้มแล้วก็เคาะเคาะ จะทำให้ และ ก็จะมีเสียงรถเช่นเคย แล้วก็จะตัดไม่เป็นด้วย คิ้วก็จะเป็นสไตล์ธรรมชาติจะไม่ชัดเจน ถ้าวันไหนทำคิ้วชัดก็แสดงว่า คิ้วนี้สามารถบังคับให้หน้าเราเด็กแก่หรือดุหรือหน้าอารมณ์ดีอะไรได้หมดเลยนะ เห็นไหมบางคนหน้าดูแบบใจดีแต่ว่าคิ้วแบบไปทำคิ้วถาวรมาที่เป็นชัดเป๊ะก็จะทำให้แบบหน้าดูแบบว่าเหมือน ซีเรียสชัดเจนนะคะ ก็จะเป็นตามปกติเส้นข้างล่างขีดเดียวเส้นข้างล่างนะคะขอบล่างสุดแล้วก็หางคิ้วจากครึ่งลงไปหาง สามารถใช้มือปัดๆอย่างนี้ได้ค่ะแล้วก็ระบายตรงนี้อย่างเบามือข้างบนแต่ถ้าใครยังเขียนไม่เป็นก็ข้างล่างแล้วก็ครึ่งหนึ่ง ส่วนข้างบนหางครึ่งหนึ่งแต่ว่าตรงนี้ เราจะระบายแบบเบามือนะคะ ก็จะใช้แปรงปัดค่ะ คือเขาเรียกว่าอะไรนะเกลี่ยปัด ให้ฟุ้งตรงหัวนะคะหัว หางอะไรดูชัดเจนได้ค่ะแต่ว่าหัวห้ามชัดเด็ดขาดห้ามตีกรอบบางคนเขียนคิ้วแล้วก็ขีดเป็นสี่เหลี่ยมตรงหัวคิ้วเลยอันนี้เป็นวิธีที่ผิดนะคะผิดมากๆจะทำให้ชีวิตเปลี่ยนเลย
จะดูมีอายุขึ้น10 ปี
หลอกสังคมได้ในระดับหนึ่ง ความจริงบอก เพิ่งหายไปเพิ่มขอเป็น หาง ขีดเดียวเท่านั้น คิ้วอาจจะไม่เท่ากัน เพราะวันก่อนเขียนไม่ค่อยเท่ากัน โอเค แล้วก็ลงสี นี้เราจะเป็นสีบราวน์ เอาเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำตาลเนื้อ ลงแล้วกัน แต่ถ้าไม่ใช่สีขาวตรงนี้จะเว้นไว้นะคะตรงนี้จะเว้นไว้จะไม่ต้องทาจะทาตรงนี้เฉพาะตรงนี้3 ใน 4 3ตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมก็ทา1 2 3ตรงนี้ไม่ต้องทา ลุกไปรับลูกแล้วก็แวะซื้อข้าวได้นะจ๊ะ แล้วสีที่ชอบก็คือสีวิง อุ๊ยไม่อยากโชว์อันนี้เลยอันนี้เละมากสีวิง นูดวิงแต่เมื่อกี้ลงนูดธรรมดาน้ำตาลธรรมดาสีเหมือนแป้งตลับอันนี้ก็จะเป็นนูดเขาเรียกว่าอะไรนะนูดอมชมพูวิงใช่ไหม หัวตา หัวตานะคะหัวตา วันนี้จะไม่มีบราวน์จะไม่มีน้ำตาล จะเป็นวิงจะเป็นลุคเรียบร้อยแต่งแล้วจะเรียบร้อยอ่ะแบบ แม่สามีแบบ ไม่เกลียดอะไรอย่างเงี้ย นี่ง่ายๆค่ะง่ายๆ นี่ แค่ เขาเรียกว่าอะไรนะนูดแล้วก็ชมพูวิงใส่ตรงนี้ จบดูเรียบร้อยไหมคะ แล้วก็ปาดไปตรงหางหัวตาได้หางตาได้ หางตาอันนี้เร่งด่วน แต่เร่งด่วนแต่ถ้าใคร ก็อันนี้ก็รอดนะคะ ชื่อ ดูมีอะไรนะ มีอะไรวิงวิง จะเพิ่มอันนี้นิดนึงที่หาง เปลือกตาหางเปลือกตาใช่ไหม ให้ดูมีมิติขึ้นนิดนึง ตาจะได้ดูแบบว่าหมวยหมวยโตโต เหมือนโตโตยังไงไม่เข้าใจ ปาดลงไปข้างล่างได้นะคะ เพื่อจะได้ไม่หลอกตา นี่ เล็กไหมเร็วง่าย ตรงนี้ไม่ได้ค่ะตรงนี้ไม่เฉียง จิ้ม เพราะมันเป็นสีชมพูจะมาไว้ตรงนี้ไม่ได้ แต่ความจริงไม่ต้องไว้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้ชอบส่วนตัวที่จะ ให้มีมิติ เพราะว่าหน้าเราใหญ่มันจะทำให้หน้าเราเล็กลงดูสลิม หน้าจะดูสลิมลงนะจ๊ะ แล้วก็ระหว่างคิ้วตรงนี้ของหญิงจะดูกว้างแล้วมันจะดูเหมือนคล้ายๆกับเธออะจะทำให้เล็กลง ก็เลยจะต้องแต่งหน้าให้ดูหวาน กว่าคนปกติเพราะว่ามันน่าจะเป็นผู้ชาย โอเค แค่นี้จบเห็นไหมหน้าวิงวิงไปรับลูกได้แล้วก็แบบว่าดูไม่โทรมดูไม่ซีดนะจ๊ะ แค่ น้ำตาลโนชมพูวิงแล้วก็น้ำตาลโนอีกระดับหนึ่งที่เข้มกว่าข้างบนนิดนึงมาแตะตรงนี้ ขนตาให้ยุ่งยากนะคะสมัยนี้ไม่ต้องติดสมัยก่อนจะติดขนตาที่ดู แบบว่า ช่วงแรกก็จะเป็นหนาๆช่วงถัดมาก็จะเป็นอีกยุคนึงก็จะเป็นขนตาบางเบาแต่คราวนี้มีมัสคาร่าที่ทำให้ขนตาเราหนาและยาวขึ้น ก็จะง่ายกว่าแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากกว่า ในยุคนี้ใครแต่งหน้าเป็นธรรมชาติที่สุดก็จะถือว่ารอดสุด เคยเห็นดาราเกาหลีป่ะแต่ง เหมือนไม่แต่ง แต่ทำให้เหมือนไม่แต่งแต่ความจริงอ่ะเขามีรองพื้นมีแป้งมีอะไรที่ให้หน้าแบบเหมือนเข้าไปกับหน้าเลยให้เป็นธรรมชาติอ่ะ เราไปอยู่ที่เกาหลีมามันแต่งอย่างนั้นจริงเอ้ยไม่ใช่นะเขาแต่งอย่างนั้นจริงๆ แต่งความจริงลงรองพื้นเยอะกว่าเราอีก แต่ลงยังไงให้ดูเป็นธรรมชาติ นี่ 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 จบปะ หวานขึ้นปะ ขนาดรองพื้นด้วยนะเนี่ยแต่แบบบางเบาแล้วก็มีแป้งแล้วชั้นหนึ่ง หวานนะเก๋ แล้วก็ ระดับการแต่งหน้าอันดับแรกลงบริเวณรองพื้นลงบำรุงรองพื้นแป้งแต่เป็นแป้งที่เป็นชั้นบางก่อนเป็นอันดับแรกนะคะเพื่อเป็นการซับเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะ ปรับให้แป้งเข้าไปแล้วก็เนื้อครีมบำรุงรองพื้นอะไรเซตตัวให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็คิ้วแล้วก็มาที่เปลือกตาแล้วก็ทา เห็นไหมคะแต่ว่าเคล็ดลับของนี้คือทาแล้วก็ลูบลงมาด้วยทาแล้วก็ลูบลงมาด้วยมันจะเป็นสีที่แบบว่าเหมือนกลมกลืนกันโดยที่ไม่บอกแบบ professional นะจ๊ะต่อไป ที่ปัดแก้มของฉันก็จะ แบบว่า มันแบบเยินมาก็จะไม่ค่อยโชว์เท่าไหร่ อันนี้จะใช้เฉพาะอันที่ถนัดแล้วก็ใช้ประจำเท่านั้น เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมารีวิวกัน เครื่องสำอาง ที่แบบว่าหลากหลายกว่านี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีทุนจริงๆ เราสามารถใช้สีน้ำตาล สีน้ำตาลจะคุมโทนการที่แบบว่า ไม่โทรมนะคะ แล้วก็ชมพู เพิ่มชมพูวิ้งขึ้นมาก็จะเป็นเหมือนเพิ่มสีสันให้เราให้หน้าเราให้แบบว่า ดูที่แบบสดชื่นขึ้น จากหน้าโทรมก็สดชื่นได้ อันนี้ผัดไปก่อนเพราะว่าเคย อันนี้ลองไปก่อน แล้วตัวเนี้ย อันนี้ก็ชอบ แต่เป็นคนที่แบบปัดแล้วก็มีจมูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะไม่มีการที่แบบว่า มีอะไรนะ contour อันนี้ไม่เอานะคะ เพราะเหมือนเดินแบบค่ะ แต่อันนี้เดินตลาดค่ะ <laughs> เกลียดแล้ว แต่ต่อไปก็จะสอนการใช้ contour ที่ทำให้หน้ามีมิติขึ้น แต่หน้านี้มิติแบบเราก็แค่สไลด์บางนิดหน่อย นิดหน่อย แล้วก็ปัดนิดหน่อย หน้าก็จะดู glow ขึ้นมาอีกค่ะ ไม่ glow นะ เขาเรียกว่าอะไร ละมุน ละมุนขึ้น นี่นะคะ นี่นะคะ การจับแปรงก็จะแบบเหมือนดินสอ จับดินสอปากกา มันจะถูแรงนะคะ แต่ถูไม่แรง ตึ๊ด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  เห็นไหมคะ มันดูมีอะไร ดูมีมิติ ดู ฉ่ำๆขึ้น เห็นไหม แบบนี้ ลิปทิน เคล็ดลับทาข้างใน แต่ที่มีสีชมพูนี้ อันนี้คือทาลิปเขียว 20 บาทมาแล้ว สไตล์หญิงจะไม่เขียนขอบปากนะคะ แต่เราสามารถใช้มือที่ เบลอขอบให้มันเบลอเบลอแบบสีเฉพาะข้างในปากแค่นั้นนะคะ แต่ถ้าเขียนขอบปากปุ๊บมันจะดูเป็นป้าทันที โอเค จบค่ะ 17 นาที 22 วินาที
หลายๆคลิปที่ถ่ายไปยัง
ตัวนี้ <laughs> ลืม
ที่จะต้องแบบว่า
หยิบด้วยแป้งตัวนี้ อันนี้จะเป็น Maybelline ที่เป็นสมัยก่อน Maybelline New York ที่สมัยก่อนที่เป็นตลับสีชมพูอันนั้นชอบมากเลย แต่ออกมาใหม่จะดีกว่าเดิม ตัวนี้บางเบามากชอบไป ใช้ง่ายตลอดเลยก็จะเป็นชีเน่ใช่ไหม ก็จะมีตัวนี้แล้วก็มิทิน มิทินเอาอยู่สุด ตัวนี้จะเป็นตอนกลางวันที่แบบว่าแบบแต่งหน้าชอบแต่งหน้าแต่แบบว่าจะดูไม่โบ๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
บางเบา
และเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งคือ พอแต่งหน้าเสร็จอยากให้แบบละมุนเหมือนที่แบบว่าดาราเขาแต่งกันแบบเหมือนจะไม่แต่งแต่แต่งเสร็จปุ๊บตบด้วยแป้งพับ แล้วทุกอย่างจะดู soft ลงค่ะ เหมือนจะละมุนขึ้น ก็ดูไม่ตรงปากก็ทาได้ข้างบนทับลงไปเลย แล้วก็จะเป็นลิปบาล์มทับอีกทีหนึ่งถ้าใครชอบความชุ่มชื้นนะคะ วาสลีนก็ได้ค่ะง่ายๆเนี่ยจบ เอา บ่อยากโซ่เครื่องสำอาง รู้สึกว่าอัตคัดเหลือเกิน แต่ skill การแต่งหน้าไม่อัตคัดจริงๆ แต่ก่อนก็ชอบซื้อเครื่องสำอางเยอะมากเยอะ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 แล้วคราวนี้มันก็ไม่แพงมากแล้วคราวนี้อยากให้บ้านก็ จะหายไปเรื่อยๆแต่ก็อยากเก็บไว้นะคะบางทีก็จะโละทิ้งแบบ2 ปี 3 ปีแล้วได้ปีนึงอะไรเงี้ยก็จะเอาทิ้งไปเก็บทิ้งเพราะว่ามันอาจจะหมดอายุได้หรืออะไรได้นะคะ นี่นะคะ ใส่ ไปรับลูก ใส่แมสก็ยังดูสวยอยู่ค่ะขอบคุณมากค่ะวันนี้หางตาไม่ได้ปิดเพราะว่าเราเกลี่ยลงมาแบบเป็นขนม ใสๆประหยัดเวลาง่ายค่ะ